ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 อันดับลูกเข้าประตูตัวเองยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2014 ถึง 2015 อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจ ชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่ 10 ครับมาถึงพี่แกส่งคืนหลังแรงไปหน่อยไม่ค่อยนัดแนะกันให้ดีภาพอนาถตาอนาจใจจึงเกิดขึ้นได้เสมอแบบนี้แหละฮะ ดูครับพี่แกกลับเปิดคืนโกโชว์ทีมเวิร์กแต่ไม่แหกตาดูเพื่อนออกมาไกลประตูโกบอกกูเซ็งเลยเช็ดแม่เจอเพื่อนแบบนี้กูหนีไปบวชดีกว่าไม่มาเล่นแล้วฟุตบอล อันดับ 9 นี่ก็พอๆกันครับโดนคู่แข่งจี้มาตกใจตีลั่นส่งคืนหลังอย่างแรงบอลแซงเพื่อนเข้าประตูไปจนเพื่อนบอกใครสอนมึงเล่นบอลกูจะไปเผาบ้านพร้อมถวายสังฆทานไปให้เลยระยำมากดูเพื่อนยืนอยู่นี่มึงส่งไปโน่นต้องร้องไอ้ห่ากูใช้ขาวิ่งไม่ได้แว้นมอไซค์ไปรับบอลนะเฮ้ย
ไอ้สัส
อันดับที่ 8 บอลหล่นลงมาตะโกนลั่นบอกข้าจัดการเองแต่ลมมันเปลี่ยนทิศแม่งมงผิดเข้าประตูไปแบบดูแล้วช้ำใจโคตรโกรธยันชาติหน้าไอ้นี่วิ่งมาบอกใจเย็นๆครับใจเย็นในสนามมีควายหลุดเข้ามาหนึ่งตัวระวังโดนขวิดฮะส่วนไอ้คนมงก็ทำอะไรไม่ถูกเอามือปิดหน้าทำเจ็บแก้เขินกันไปปะโท อันดับที่ 7 ครับเพื่อนเปิดคืนให้โกหวังทำเกมบุกใหม่แต่ใจพี่โกแกดันเหม่อมองดูฟ้าไกลใจลอยรู้สึกตัวอีกทีเอาไอสัตว์บอลมานี่หว่าแต่ช้าไปแล้วไม่แคล้วต้องหน้าแหกยับจับเย็บไป34 เข็มเลยดูภาพช้าไม่รู้พี่แกเครียดเรื่องที่ดินจำนองไว้จะโดนยึดหรือเปล่าเผลอนิดเดียวบอลแม่งไหลเข้าหาพายคนส่งกลายเป็นจำเลยโทษฐานส่งคืนหลังพังประตูตัวเองน่าเห็นใจเขานะครับ อันดับที่ 6 จังหวะนี้คู่แข่งส่งตัดเข้าในจะใช้ขาเตะทิ้งแต่เลเวลไม่ถึงจึงเป็นแบบนี้ไปซะอย่างนั้นครับปะโถเว้ยดูแล้วจังหวะสกัดนี้กองเชียร์จะต้องร้องเฮกลายเป็นร้องเฮียเพลียจิตกันเลยครับเคลียร์บอลแบบนี้ อันดับที่ 5 ดูท่าไปต่อไม่ได้ส่งคืนหลังเบาๆง่ายๆให้พี่ปาเดลลี่แต่แกดันมี skill ชิบหายวายวอดอยู่ที่ส้นตีนเตะผิดเหลี่ยมนิดเดียวบอลเลี้ยวเข้าประตูจนร้องว่ากูอยากให้นี่เป็นแค่ฝันไปเลยดูครับทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากส่งบอลง่ายๆกลายเป็นโศกนาฏกรรมไปได้เพียงเพราะกะผิดชีวิตเปลี่ยนเลย อันดับที่ 4 ส่งคืนมาอย่างนิ่งพี่แกยิงจากระยะไกลแต่ลืมไปเอาไอ้เชี่ยนั่นโกกูผู้รักษาประตูยืนงงบอกมึงเสพยาอะไรมาถึงยิงผ่าหมากถากหน้ากูไปได้แบบนี้ดูครับไม่รู้ล้มบอลสมองกลับเบอร์ง่วงแกจ้วงตีนไปแบบสุดสวยแต่เพื่อนๆต้องด่าไอ้จวยนั่นมันประตูตัวเองมึงวางถุงกาวแล้วตั้งสติก่อนเลยเพื่อน อันดับที่ 3 ครับจะเคลียร์บอลทิ้งแต่กลายเป็นยิงอย่างเฟี้ยวแล้วเหลียวดูอีกทีนี่แม่งประตูกูเองวังเวงหัวใจขึ้นมาเลยดูภาพช้าครับทุกอย่าง perfect หมดตั้งแต่บอลลงตีนวอลเล่บอลเสียบมุมแต่มันน่ากลุ้มคือมึงดันยิงประตูทีมมึงเองนี่แหละไอ้ปลาสลิดทอด อันดับที่2ลูกนี้ส่งคืนหลังแต่กองหน้าวิ่งปรีเข้ามาจะแย่งเลยกาจะเปิดทิ้งแม่งแต่ว่ามาสะดุดยอดหญ้าพาดากระแทกบอลเข้าไปโกบอกนี่มึงเล่นอะไรเชิญไปอยู่แก๊งสามช่าเลยดูภาพช้าครับวิ่งมาจะเตะทิ้งแต่ว่าวล้มเอาดากดำๆถลำบอลลอยลำเข้าประตูของตัวเองสร้างความคืนเครงให้คู่แข่งกันเลยฮะอันดับที่1มาถึงซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสาแต่นั่นประตูเราไม่ใช่ประตูมันครับดูครับยิงอย่างสวยบอลย้วยเสียบมุมเพื่อนๆกลุ้มใจบอกยิงเขาดังแมวยิงตัวเองดังราชสีห์กูหนีไปบวชละแบบนี้ขอบาย และนี่คือขอบสนาม Top 10 ชอบใจอันดับไหนอย่าลืมเม้นไลค์กันได้เต็มที่ขอบสนาม Top 10 ของแท้ต้องดูจากแฟนเพจขอบสนาม 800,000 ไลค์เท่านั้นถ้าท่านดูจาก YouTube หรือที่อื่นถือว่ามาผิดที่นะพี่เอ๋ยขอบสนาม Top 10 ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ขอบสนามไว้นะครับมีมาทุกวันเลย